Star Club วาไรตี้บันเทิง 1 ชั่วโมงของคนรักดาว special สุดๆ เสาร์นี้สนุกแน่
เรื่องในเพลงก็เป็นอารมณ์เหมือนคนสนุกสนานชิลๆนะครับ เป็นแบบคนฟรีๆสบายๆ Free Man แฟนไม่มีอย่างเงี้ย
ฟรีแม่ฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรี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 
พอจะสอน Win สักท่าสองท่าได้ไหมครับไม่เอาง่ายๆง่ายๆพี่เก็บไว้เต้นเลยผมเอายาก
เอาท่ายากเหรอท่ายากเราก็เต้นไม่เป็นเต้นเป็นท่าง่าย
ๆโอเคท่าง่ายก็ได้
มารักได้เลยไม่คิดตังค์
Star Club คลับของคนรักดาว เสาร์นี้ 9 โมงเช้า เจอกันที่นี่ Act Channel
อ๋อ
เพียรยิ้มแบบเพลงว่าจัดฟันด้วย
อยากจะบอกว่าเพื่อนในกลุ่มน้องก็จัดฟันเหมือนกันน้องไม่กรี๊ดกันเองก่อนเหรอแล้วผมยิ้มมาเฮ้ยแล้วแบบเฮ้ยยาสีชมพูกรี๊ด